สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้า วันนี้นะคะ ครูก็จะมาตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ก่อนที่เราจะไปรับฟังในส่วนของคลิปการทำนายนะคะ ครูขออนุญาตชี้แจงก่อนว่า คลิปที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้นะคะ เป็นการทำนายในลักษณะของวงกว้าง อาจจะมีแม่นยำหรือว่าคลาดเคลื่อนบ้างต้องขออภัยด้วยครูจัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางชีวิตเป็นแสงสว่างให้กับหลายๆคนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเราเองค่ะ และฝากไว้นะคะ คนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับครูในการทำคลิปครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยค่ะ วันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือจะเป็นในส่วนของแผ่นทำสิ่งนะคะ เป็นโหราศาสตร์ประยุกต์นะคะ มีทั้งหมด 12 ภพเรือนนะคะ แล้วก็ใช้ไพ่คู่นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสับไพ่กันก่อนละกันนะคะ ครูขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ครูจะหยิบไพ่มาทั้งหมด 12 ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 มา ก็เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของตำแหน่งแรกนะคะ ก็คือภพแรกก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งตนุนะคะ เป็นตัวตนของเรานี่แหละ มาดูกันนะคะว่าคนวันอังคารนะ ตัวตนในเดือนนี้คุณจะเป็นคนยังไงนะคะ โอ้โห ขึ้นมาดีเลยนะคะ เป็นคนที่วางแผนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีสติด้วยนะคะ ในเดือนนี้ก็แปลว่าใจเย็นนิดนึง ไม่ใจร้อนเท่าไหร่นะคะ คือที่ครูบอกว่าใจร้อนเนี่ย เพราะว่าคนวันอังคารเนี่ย มันจะมีบางช่วงที่แบบเป็นคนใจร้อน แต่ว่าใจร้อนในลักษณะของการที่ทำอะไรไปแล้วไม่ค่อยคิดนะ แต่เป็นประเภทพวกเหมือนกับมีอะไรก็คือพูดตรงๆ อาจจะพูดแรง แต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบ มาคิดเล็กคิดน้อยหรือว่ามาแบบเก็บไว้แทงข้างหลัง นี่ไม่ใช่นิสัยเรานะคะ เป็นแบบคนที่ชอบปะทะจริงแต่ปะทะแล้วจบนะคะ บอกให้ทำบอกให้เคลียร์คือจบนี่เป็นอารมณ์แบบนี้ แต่ว่าพอขึ้นมานะคะ ในเดือนพฤษภาคมขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ แปลว่าตัวเราเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยคือเราสามารถที่จะวางแผนแล้วก็จัดสรรทุกอย่างได้ลงตัวนะคะ แล้วก็สมองเนี่ยปลอดโปร่งนะคะ ทำหลายๆอย่างได้เลย ก็ถือว่าสุขภาพจิตเนี่ยดี ตัวตนนี่คือค่อนข้างที่จะโอเค พอมีเรื่องเข้ามากระทบเมื่อก่อนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันแบบ วิตกกังวลนะมันปล่อยวางไม่ได้นะคะ ในเดือนนี้ก็สามารถที่จะปล่อยวางแล้วก็จัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดีค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งกระดุมพระนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินโอ้โหการเงินขึ้นมาเป็นแบบนี้เป็นยังไงคะการเงินขึ้นมาดีเลยนะคะเรามีใช้นะคะสบายๆแต่ว่าขึ้นมาว่าพอมีเงินปุ๊บเป็นยังไงคะจ้องที่จะจ่ายไปตลอดเวลาเงินหมดไปกับอะไรหมดกับการหาของกินนะคะอาจจะเป็นการแบบเหมือนกับพาไปกินนู่นไปกินนี่นะคะแบบ จะพูดยังไงดีคือหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยคือเป็นคนชอบกินอยู่แล้วนะคะแล้วก็ชอบพาคนอื่นนะคะไปให้กินแบบของอร่อยๆหรือว่าซื้อของไปฝากเขานะคะยิ่งบางคนนะคะอยู่กับที่บ้านนะคะที่บ้านมีคนหลายๆคนแบบเนี้ยเราเจออะไรอร่อยๆนะคะเราก็อยากจะซื้อมาให้ที่บ้านกินหรือว่าอยากจะซื้อมาให้แฟนกินนะคะเงินก็เลยไปหมดกับในเรื่องของการที่ของกินซะมากกว่านะคะแล้วก็อาจลำดับที่2ก็คือจะเป็นในเรื่องของ หมดไปกับของที่ชอบนะคะพวก accessory นะคะพวกของเกี่ยวกับในเรื่องของการที่เราจะแต่งตัวนะเป็นแบบนี้ผู้หญิงอ่ะขึ้นมาชัดเลยว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยจะหมดนะหมดไป2อย่าง1เรื่องกิน2แต่งตัวนะคะช่วงนี้ก็คือจะ accessory เยอะอาจจะแบบชอบอะไรที่แบบเป็นเครื่องประดับที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นต่างหูนะหรือว่าเป็นตัวกิ๊บเป็นตัวหนีบแบบนี้นะคะคือเกี่ยวกับ accessory ในเรื่องของข้างบนทั้งหมดเป็นสร้อยก็ได้นะนี่เป็นแบบนี้ฉะนั้นก็จะมีเงินนะคะหมดไปกับพวกแบบนี้แหละแต่ถามว่าพอซื้อของไปแบบนี้แล้วเงินเป็นยังไงคะเงินก็ยังมีอยู่เงินก็ยังโอเคอยู่นะคะถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสหัชชะ เดี๋ยวมาดูก่อนก็คือจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง บางคนทำงานต้องเดินทางตลอดเวลานะคะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้เดินทางแล้วเป็นยังไงคะเดินทางแล้วเฮงเดินทางแล้วปังไหมแน่นอนค่ะเดินทางแล้วนำสิ่งดีๆมาให้กับตัวเองฉะนั้นบางคนเนี่ยคิดเอาไว้แล้วว่าโอ๊ยบางทีแบบไม่อยากเดินทางไปไหนเลยช่วงนี้ก็แบบแดดร้อนเหลือเกินนะคะแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วกลับกลายเป็นว่าเมื่อไหร่ที่คุณเดินทางเนี่ยคุณจะได้สิ่งที่หวังตลอดนะคะถ้าเกิดอยากจะหวังเงินจากการเดินทางได้ไหมได้ฉะนั้นก็มันคุ้มค่าแหละกับการเดินทางไม่ต้องไปกังวลเลยนะคะส่วนในเรื่องของมิตรภาพนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนมีโอกาสที่เราจะเดินทางไปหาเพื่อนค่ะนะคะในเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่าเป็นเพื่อนที่เหมือนกับเขาได้มีโอกาสที่จะมา อาจจะเป็นเหมือนกับมีโอกาสที่จะได้มาเจอเราอะบางคนแบบอยู่ต่างจังหวัดนะอย่างครูเองเนี่ย ครูเป็นคนจังหวัดจันทบุรีนะแล้วก็อาจจะมีเพื่อนเดินทางมาหาแล้วก็เราก็เดินทางไปหาเพื่อนนะคะมันก็จะส่งผลดีๆกับตัวเราแหละมิตรภาพก็ดีไม่ได้มีปัญหาอีกอย่างนึงในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการสื่อสารก็โดดเด่นมากนะคะช่วงนี้ก็คือจะพูดอะไรเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนกับมันลงณหน้าทองไม่ใช่ณหน้าทองสาลิกานะคะลิ้นนี่เป็นสาลิกาเลยพูดเอ่ยปากหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันดูมันสำเร็จไปหมดเลยนะคะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ดีเดินทางไปเถอะนะคะรวมถึงในเรื่องของการสัมภาษณ์งานด้วยถ้าเกิดเราคาดหวังในเรื่องการสัมภาษณ์งานเช่นบางคนบอกว่าอยากจะหางานใหม่แล้วนะคะอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆเบื่อที่เดิมแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้งานที่ถูกใจไหมในเดือนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็งานนั้นเนี่ยที่เราจะได้เนี่ย อย่างน้อยคือเงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือว่าตำแหน่งของเราเนี่ยมันจะก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะคะ มันจะได้อะไรมากกว่าที่เราคิดนะคะ ฉะนั้นก็คุ้มค่านะ นี่ที่บอกไปเนี่ยคือลุยเลย อันนี้คือไพ่ดีมากเลยนะ ติด1ใน5ของไพ่ที่ดีในชุดนี้นะคะ ก็สนับสนุนค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งพันธุ ตำแหน่งพันธุเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของสถานที่ก่อน ก็คือที่อยู่อาศัยเนี่ย ที่อยู่อาศัยดีไหม ที่อยู่อาศัยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหลอดไฟนะ อันนี้ต้องระวังในเรื่องของแสงสว่างก็ต้องดูนิดนึงแล้วกัน แล้วก็เจ้าที่ก็ทำบุญบ้างนะคะ หมายถึงว่าไหว้ของให้กับเจ้าที่บ้างนะคะ หลักๆไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่น้ำนะ อันนี้ก็คือมันเป็นไพ่ธาตุน้ำ ฉะนั้นก็ไม่ต้องอะไรเลย บางคนแบบเน้นในเรื่องของการที่ถวายของคาวของหวานมีผลไม้นะคะ มีในเรื่องของดอกไม้ต่างๆเข้ามาแบบ ประดับด้วยมาในเรื่องของการที่แบบไหว้ทั้งทีคือจัดเต็มอะแต่จริงๆแล้วขอให้สม่ำเสมอเถอะ แต่ก็คือจะเน้นไปในเรื่องของน้ำอะดีที่สุดนะคะ ส่วนตำแหน่งในส่วนของญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องเป็นยังไง ในเดือนนี้ก็คือญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมีแบบ คือเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากรับรู้เรื่องของเขา เราอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร แต่มันก็จะมีในเรื่องของการที่เขาแสดงออกบางอย่าง ซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอึดอัด เราไม่อยากพูดคุยกับเขาเป็นแบบนี้ไป ก็มีเรื่องให้มาขุ่นข้องหมองใจนี่แหละญาติพี่น้อง แต่ว่าเราเป็นยังไงคะ ไม่สนจ้ะนะคะ ฉันคิดมากแป๊บเดียวแล้วยังไงคะ ก็ปล่อยผ่านไปนะ จำไว้นะว่า อย่าพูดนะคะ พอไพ่ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาให้ปิดปาก แปลว่าเมื่อไหร่ที่คุณทะเลาะกับญาติพี่น้องนะคะ คนใกล้ตัวของเราเนี่ยนะคะ ขึ้นมาเนี่ยอย่าพูดอะไรเลยนะคะ พ่อแม่เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งญาติพี่น้องคนใกล้ตัวด้วยเหมือนกันนะ เวลาที่ทะเลาะกันไปแล้วเนี่ยอย่าพูด เพราะว่าเราเป็นคนที่พูดเนี่ย พูดเจ็บ พูดแสบ พูดแล้วแบบคนอื่นเนี่ยคือผ่านไปสักเดือน2เดือนยังจำคำพูดเราได้เลยนะคะ ว่าเราไปว่าเขาว่าอะไร ฉะนั้นก็ เก็บปากไว้ดีกว่า อย่าพูดเลยนะคะ <laughs> อ้าวต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งปุตตะ ปุตตะเนี่ยจะเป็นในเรื่องของบุตรหลานก่อน บุตรหลานเป็นยังไงคะ ช่วงนี้ก็คือบุตรหลานก็ดีนะคะ ไม่ดื้อนะ ทำตามที่เราแนะนำนะคะ บางคนเนี่ยมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วนะคะ จะมีความรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมลูกดื้อจังเลยนะคะ มันอาจจะมีบ้างนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ดื้อไหม ดื้อก็จริง แต่เราเอาอยู่ หมายถึงว่าเขาอาจจะมีงองแงนะคะ ไม่เห็นด้วยกับความคิดของเราบางอย่าง แต่ว่าพอเราพูดกับเขาด้วยเหตุผลนะ จำไว้นะ คนบางคนที่ฟังอยู่แล้วมีลูก มีบริวาร มีลูกหลานอยู่เนี่ยเราจะต้องบอกเขาว่าเพราะอะไรถึงทำไม่ได้ หรือเพราะอะไรที่เราแนะนำไปแบบนี้ เราอยากให้เป็นแบบนี้ ต้องบอกเหตุผลกับเขาแล้วเขาถึงจะฟังความคิดเห็นของเรานะคะ ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของบริวารที่ด้อยกว่า บางคนทำงานเนาะมีลูกน้องด้วยนะคะ หรือว่าตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้าแล้วก็มีลูกน้องที่เราจะต้องดูแล ช่วงนี้ลูกน้องก็ดีทำตามสั่งนะคะ ไม่ดื้อเท่าไหร่นะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะแบบปล่อยปละละเลยเขาได้เต็มที่ แต่ว่าโดยรวมแล้วถามว่าเขาเกื้อกูลเขาสนับสนุนเราไหมก็ถือว่ายังเกื้อกูลยังสนับสนุนเราอยู่ นี่พูดถึงมีฐานเสียงนะ จะทำอะไรนี่ไม่ห่วงเลย บางคนเนี่ยโอ้โหเหมือนกับหัวเดียวกระเทียมลีบเลยอะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือจะต้องแบบพึ่งตัวเองเป็นหลักแต่เราเนี่ยยังเหมือนกับยังมีคนที่คอย support นะ ฉะนั้นก็ ขึ้นมาก็ทำอะไรก็แล้วแต่ยังมีคนคอยสนับสนุน ส่วนสิ่งใหม่ๆที่อยากจะทำนะคะ สิ่งใหม่ๆที่อยากจะทำหมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีไอเดียนะคะ นี่ไพ่ขึ้นมาเป็นไอเดียนะ เดือนนี้จะทำอะไรใหม่ๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานหลักนะคะ หรือว่าเป็นงานที่เราทำแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกันแต่เป็นสิ่งใหม่ๆเลยนะคะ แบบใหม่ๆเลยทำได้ไหมทำได้ไพ่ขึ้นมาสนับสนุนนะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ให้ทำเกี่ยวข้องกันในเรื่องของสวยงาม รับรองแบบ คือมันจะประสบความสำเร็จสูงแน่นอน เพราะไพ่มันขึ้นมาว่าในเรื่องของความสวยงามอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการที่เป็นของนะคะ ของสวยงามที่เราเคยใช้จริงๆ หรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้แล้วมันได้ผลจริงเนี่ยทำไปเถอะนะ ขึ้นมาว่าดีแน่นอนนะ ไพ่ขึ้นมาสนับสนุนค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งอลิ อลิเนี่ยก็คือจะเป็นการพูดถึงในเรื่องของอุปสรรคก่อนดูซิมีอุปสรรคไหม อุปสรรคไม่ค่อยมีเลย ชิลๆสบายๆนะคะ เพราะว่ามีเข้ามานิดหน่อยเป็นไงคะ จัดการได้ไหมจัดการได้ มีคนคอยจัดการให้ มีคนคอยเคลียร์ให้ อย่างเช่น บางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องมีปัญหาเรื่องงานขุ่นข้องหมองใจสักพักนึงเป็นไงคะ มีคนเคลียร์ให้นะ ก็สบายๆเลยนะคะ ช่วงนี้ ทีนี้นะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งปัตตนิ ไม่ใช่เพิ่มเติมสิ ครูใช้คำผิดต้องขอโทษด้วยนะ ภพต่อมาก็คือจะเป็นภพปัตตนิ ปัตตนิเนี่ยคือจะหมายถึงเรื่องของคู่ครองนะคะ มาดูกันว่าคู่ครองของเราเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ขึ้นมาเป็นแบบนี้เป็นยังไงคะ เขาก็โอเคกับเราค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เราจะโฟกัสแต่ตัวเองมากไปหรือเปล่านะ เพราะไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเราทำอะไรเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรายึดตัวเองเป็นหลัก เราอาจจะไม่ค่อยได้สนใจคู่เท่าไหร่นะคะ ครูก็เข้าใจนะ เพราะว่า มันมีในเรื่องของงาน มีในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำนะคะ จากที่หน้าไพ่บอกมานะคะ แล้วก็ต้องเดินทางตลอดเวลาด้วยนะคะ หรือว่าคือยิ่งเดินทางมันยิ่งรวย เราอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ค่อยได้สนใจแฟนเท่าไหร่ แต่ก็ความรักนะ ต้องระมัดระวังไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลเขาแล้วก็ปล่อยปละละเลยเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้มีปัญหาได้ ช่วงนี้ก็อย่ารักแต่ตัวเอง อย่าสนใจแต่ตัวเอง สนใจคนข้างๆด้วยว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจเรานะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ถามว่าคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาไหม ไม่มีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราจะต้องออกล่า ฟังแล้วแบบโอ้โหคู่ค้าออกล่าเลยเหรอคะไม่ใช่มันก็หมายถึงว่าเราเนี่ยจะต้องไปหาในส่วนของแหล่งหรือว่าจะต้องแบบเปิดโอกาสมากขึ้นนะไม่ใช่แบบโอ้โหทำงานนะเช้าแล้วก็เย็นกลับไม่ได้แบบเปิดโอกาสให้ใครเลยเข้ามาในชีวิตมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาฉะนั้นถ้าเกิดช่วงจังหวะนี้คุณเปิดโอกาสนะคะให้มีใครสักคนนึงเข้ามาจะมีคนเข้ามาไหมจะมีคนเข้ามาแน่นอนแล้วก็เราก็คือจะรู้สึกดีกับเขามากๆนะคะสำหรับคนโสดนะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งมรณะมรณะนี่ก็คือจะพูดถึงในเรื่องของหลักๆก็เป็นในเรื่องของสุขภาพสุขภาพยังไงสุขภาพไม่ดีเลยนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้ชัดเจนแบบนี้นะคะว่าจะต้องมีปัญหานะคะอันดับแรกเลยก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของบริเวณศีรษะอาจจะมีการปวดหัวนะคะปวดเบ้าตาด้วยนะอันนี้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เพราะไพ่ขึ้นมาเป็นหลับตานะคะแล้วก็อีกอย่างนึงอาจจะมีอาการปวดเข่า อันเนี้ยมันจะเป็นในเรื่องของโรคเดิมยิ่งบางคนนะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการปวดหัวอยู่แล้วคือพื้นฐานเดิมเนี่ยเป็นไมเกรนหรือว่าพอเครียดปุ๊บมันปวดหัวเนี่ยช่วงนี้ก็คือร่างกายเนี่ยมันจะมีในเรื่องของเอฟเฟกต์เข้ามาเยอะเป็นพิเศษถ้าเกิดจะเป็นเนี่ยมันก็คือจะเป็นแบบเรื้อรังไม่ได้หายง่ายๆก็พยายามที่จะหาอะไรบำรุงร่างกายตัวเองนิดนึงแล้วกันนะคะถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็แนะนำให้ไปหาหมอดีที่สุดค่ะ เกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุไม่มีนะคะก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาร้ายแรงเท่าไหร่นะคะในส่วนของอุบัติเหตุค่ะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งสุภะสุภะก็คือจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่เราทำอยู่งานที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นยังไงคะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ มีโอกาสก้าวหน้าไหมนะคะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเพราะว่าขึ้นมาว่ามันเหมือนกับว่า คนที่ทำงานของเรานะคนที่เขามีอำนาจตัดสินใจอย่างเช่นมีอำนาจที่จะปรับเงินเดือนให้กับเรามีอำนาจที่จะปรับตำแหน่งให้กับเราเนี่ยเขาใส่ใจเราไหมไม่ค่อยใส่ใจเราแต่ ที่บอกไปว่าทำได้ไหมทำงานได้แต่หวังที่จะมั่นคงมากกว่านี้หวังที่จะก้าวหน้ามากกว่านี้นะคะไพ่ไม่ขึ้นนะคะรวมถึงในเรื่องของเกณฑ์การศึกษาด้วยบางคนวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะศึกษาต่อช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งศึกษาต่อเลยนะคะอย่าเพิ่งที่จะแบบไปเรียนรู้หาอะไรเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของความรู้เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่าเราเนี่ยจะไม่เข้าใจนะจะเสียเงินฟรีมากกว่านะคะก็ระมัดระวังไว้ด้วยส่วนบางคนที่คาดหวังในเรื่องของการที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะหรือว่าไปศึกษาต่อเช่นเดียวกันก็เกณฑ์ไม่ขึ้นเลยอันนี้คือไพ่ขึ้นมาว่าให้เฝ้าระวังเลยแล้วก็จะมีอุปสรรคเข้ามาตลอดเวลานะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งกัมมะกัมมะเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของงานหลักงานที่เราทำอยู่นะว่าจะเป็นยังไงโอ้โหงานที่เราทำอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ทำได้ไหมทำได้นะคะเพราะว่าเราอาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่มันเหน็ดเหนื่อยนะคะมันแบบรู้สึกว่ามันอ่อนล้าอ่อนแรงมากกว่านี้แล้วฉะนั้นช่วงนี้มันเหนื่อยหน่อยแต่ถามว่าไหวไหมไหวนะคะเหลืออย่างเดียวคือขอให้ใจมันสู้แล้วกันเพราะว่า คือครูมักจะพูดเสมอว่าแบบจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นเจ้านายเรา ถ้าเกิดสมมติเราสู้อะไรอะไรเราก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดแบบแค่มีแบบลมพัดผ่านอย่างเงี้ยแล้วใจเรามันอ่อนแอ เราก็ไม่สามารถที่จะแบบก้าวไปข้างหน้าหรือทำให้แบบจิตใจเราเข้มแข็งแล้วก็พร้อมสู้กับอุปสรรคอื่นๆได้ เนี่ยแหละก็เป็นบททดสอบหนึ่งแต่ว่าครูเชื่อว่าสักพักหนึ่งมันก็ผ่านไป ส่วนในเรื่องของการที่แบบ เกี่ยวข้องกับงานนะมันขึ้นมาว่าเหนื่อยจริงแต่ผลตอบรับมันดีไหมผลตอบรับมันดี ฉะนั้นก็เหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ากับในเรื่องของการเหนื่อยนะคะ ความเหนื่อยครั้งนี้นะคะ ก็ให้สู้ให้ลุยไปเลย ขออย่างเดียวอย่าท้อก่อนละกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะตำแหน่งลาภะก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่เราคาดหวังนะคะ คาดหวังในเรื่องของโชคลาภนี่แหละมีไหมขึ้นมาเป็นแบบนี้ชัดเจนเลยนะคะว่าไม่มีแน่นอนนะช่วงนี้ดวงยังไม่เปิดเลยนะแม้ว่าเรานะจะเล่นแค่นิดๆหน่อยๆหลักร้อยบางคนเล่นหลักสิบด้วยซ้ำนะคะให้หัวใจมันแค่สั่นไหวแต่ เกณฑ์มันไม่ขึ้นนะคะถ้าเกิดอยากจะเล่นก็เล่นได้แต่ว่ามันเกณฑ์ไม่ขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าโอกาสที่จะได้นะคะอันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าให้ระมัดระวังไว้ละกันนะคะส่วนบางคนนะคะที่ทำอาชีพเสริมนะคะช่วงนี้ก็กำไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันจะมีอุปสรรคอื่นๆเข้ามาทำให้เราอาจจะต้องหยุดกับสิ่งที่เราทำนะคะเหมือนกับบางคนเนี่ยทำงานคือทำงานเป็นหลักแต่ว่าพอในส่วนของการที่ทำเสริมเช่นขายของออนไลน์หรือว่า ทำในเรื่องของการที่ประดิษฐ์สิ่งของขายนะคะขายทาง เน็ตหรือว่าเป็นการเจอผู้คนเปิดร้านก็ได้ด้วยเช่นกันอันเนี้ยมันขึ้นมาว่าไม่ค่อย support เราเท่าไหร่ฉะนั้นเวลาตอนที่ทำอะไรที่มันเป็นในเรื่องของงานเสริมนะคะช่วงนี้ก็ไม่ได้กำไรเลยจริงๆอ่ะถ้าเกิดบางคนนะอยากจะลงทุนเพิ่มช่วงนี้แนะนำว่าอย่าลงทุนค่ะให้ชะลอให้เก็บเงินเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจ็บตัวสูงมากนะ ต่อมานะคะตำแหน่งสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งวินาศตำแหน่งวินาศเนี่ยจะพูดถึงว่ามีใครคิดร้ายกับเราไหมนะมีใครคิดร้ายกับเราไหมคะไม่มีหรอกนะคะอย่าเพิ่งคิดมากไปเองอาจจะมีคนที่เขาเคยคิดร้ายกับเรานะคะหรือว่าต้องการที่จะแทงข้างหลังเราแต่ว่าเราเป็นยังไงคะไม่สนใจค่ะ no สน no care เธอจะทำอะไรของเธอก็เรื่องของเธอแต่ว่าช่วงจังหวะนี้คือฉันจะโฟกัสแต่ชีวิตตัวเองฉันไม่โฟกัสเธอฉันไม่ได้สนใจเธอแล้วนะคะมันก็เลยทำให้แบบเราสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันหนักหนาหรือคนบางคนที่จะมาทำร้ายเราแล้วเราไม่สามารถที่จะผ่านไปได้จัดการได้หมดเลยนะดวงคนวันอังคารเนี่ยคือดวงแข็งนี่สรุปไม่ง่ายเลยดวงแข็งใครทำอะไรไม่ได้นะคะก็เป็นแบบนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะบางคนอยากจะถามครูเพิ่มเติมนะคะนอกเหนือจากในเรื่องของการเปิดไพ่ครั้งนี้แล้วก็สามารถไปตามกันได้ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าครูจะมีการไลฟ์สดนะคะทำนายไพ่ฟรีทุกวันที่16เวลา 2 ทุ่มไปเจอกันได้นะคะแล้วก็ฝากไว้นะคะว่าบางคนอยากจะเป็นกำลังใจให้กับครูนะคะในการทำคลิปครั้งต่อๆไปก็เป็นกำลังใจให้กับครูได้ ง่ายๆ โดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันเดือนหน้านะคะอ๋อทุกๆคอมเมนต์นะที่คอมเมนต์เข้ามาครูอ่านตลอดก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่ติดตามครูนะคะ ยังไงก็อยู่ติดตามกันเป็น FC นะคะที่น่ารักแบบนี้ไปนานๆนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ